ชื่ออะไรเรา
ชื่อกุ้มครับ
ที่รองผมรองผู้การผมรองศักดารองผู้การ
ครับ
อันนี้ดูหมายจับก่อน
คดีอะไรครับ
เองชื่ออะไร
คมครับ
ชื่อจริง
เจริญ
นามสกุล
คงครับ
ผมกลับนะเอาอ่านหมายจับ มีหมายจับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสตูลและก็ชุดสืบสวนสภ.มะนังจังหวัดสตูลนะครับนำโดยพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้บังคับการสืบสวนภาค 9 คนเสื้อน้ำเงินแขนสั้นนั่นแหละครับนำหมายจับของศาลจังหวัดสตูลเข้าตรวจค้นและจับกุมนายเจริญคงกลับอายุ 36 ปีหรือว่าคมผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสตูลคดีพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนและก็ยาเสพติดโดยจับกุมได้ที่ห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลตอนจับกุมนี่ยังนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวอยู่เลยครับและก็ไม่ได้ขัดขืนไม่ได้อะไรออกมาดีๆแต่ว่าดูท่ายังมึนๆงงๆไอ้ที่มึนงงนี่มันมี2อย่างครับคือจบแล้วกูรู้ได้ไงกับจะทำยังไงใครช่วยทีตำรวจก็พาเข้าค้นในห้องพักนะครับเสร็จแล้วก็ควบคุมตัวส่งสภ.มะนังดำเนินคดีมาดูที่มาที่ไปของคดีนี้กันนะครับเกิดขึ้นเมื่อเกือบตี 2คืนวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับมันมีเหตุยิงถล่มบ้านนางสมหมายเดชฤทธิ์ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับทำให้มีคนเจ็บ1คนคือนายแดงเมืองทังอายุ 36 ปีซึ่งเป็นลูกจ้างกรีดยางที่นอนอยู่ในโรงรถถูกยิงเข้าขาและก็มีรอยกระสุนที่บ้านหลายจุดเลยครับเสาหน้าบ้าน1รูกระจกหน้าบ้าน3รูผนังหน้าบ้าน7รูรถกระบะที่จอดอยู่3รูครับแล้วก็พบปลอกกระสุนปืนไม่ทราบชนิดตกอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าและก็ต้นมะม่วงแถวๆบ้านนั่นแหละครับจำนวน17ปลอกไม่ใช่คดีเล็กๆครับเล่นยิงถล่มกันแบบนี้เป้าหมายก็น่าจะเป็นลูกเจ้าของบ้านนะครับเพราะว่าเคยถูกยิงที่กระหน่ำมาแล้วครั้งหนึ่งครับคนร้ายจึงตามมายิงถล่มครั้งที่2นะครับแต่ว่า ไม่รู้ครับว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แต่ว่าโดนเอาลูกกุลีหรือว่าลูกจ้างกรีดยางแทนครับสืบภาค 9 สืบสตูลสืบมะนังก็ลงพื้นที่ลุยเลยครับยิงถล่มกันแบบนี้ตำรวจก็อยากรู้ว่าเป็นใครใหญ่มาจากไหนใส่ที่ร้อยจังครับสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่3วันก็รู้ตัวคนก่อเหตุคือนายเจริญหรือคมก็ออกหมายจับและก็ตามตัวพบเบาะแสมาเช่าห้องพักอยู่ในรีสอร์ทบิงโกโปเช่เลยครับปิดจ็อบอีกคดีหนีไม่รอดสืบภาค 9 ชุดนี้ฝีมือล้วนๆครับ
เองเป็นบุคคลพ้นโทษใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็บวชเพิ่งสึกมาแล้วก็มาตัวขยับ
เรียบร้อย
ได้เนาะ ตามเลย